สวัสดีครับวิศณุครับ ภาพไม่ค่อยชัด วันนี้เราจะไปกำแพงแสนครับ สำรวจ เส้นทางวัน Car Free Day กับกลุ่มรวมมิตร จักรยานชุมชนจักรยานกลุ่มรวมมิตร หัวหน้าเสือพระรามห้าครับ หัวหน้าเสือพระรามห้า ไม่พูดอะไรสักหน่อย
ไม่ต้องพูดหรอกครับ ไม่มีอะไรจะพูดหรอกครับ
พี่สมพิษครับสวัสดีครับพี่
ผมสวัสดีครับ
ผู้นำทริปครับ เฮียหมูครับเฮียหมู ดีครับพี่ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พันเอกโกวิทครับ จากนักข่าวกลุ่มเสือพระรามห้าครับ สวัสดีครับเป็นยังไงครับ ไม่ค่อยไหวแต่ออกบ่อยกับเพื่อนเลย เห็นออกเฟซตลอดออกตลอด
แก่แล้วไม่มีงานทำอะไรนี้
<laughs> นบูครับนบู นบู
ปั่นอย่างเดียว มาดูวันนี้ไม่มีคิว คิวไม่มา
เดี๋ยวสักพัก
ให้ไอ้ยันมันน้อยใจ ฝากบอกไอ้ยันมันด้วย
<laughs> ทราบเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวแรงๆออกมาทริปหน้า22เจอ
เดี๋ยวเราจะ ได้ยินหรือเปล่าครับ ที่น้องเสือพระราม 5นะผมบอกว่าแรงก็มาวันที่22ครับ
อะไรทุกคนเลยครับ กา แต่ขากลับ
แรงแต่ขาไปครับผู้พันขากลับไม่แรง
แรงมากนะครับเดี๋ยวคุณตาก็อาศัยมาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
รถหลังแซง โอเคครับเดี๋ยวเราเจอที่บาง กำแพงแสนครับผม